ร่วมงานพญาไทสัมพันธ์ครับก็จะจัดกันทุกปีอยู่แล้วปีนี้ก็จะจัดกันขึ้นในวันเสาร์ที่สามมีนาคมนี้นะครับ
จะอาจัดมาตลอด ใกล้ๆแล้ว
เสาร์ที่สามมีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา
นะครับ
เที่ยงไปเลยครับจนทั้งถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ครับ
ก็ในงานนั้นนะก็จะเป็น มีการทดสอบความสามารถของเยาวชนนะครับทุกสุเหร่าก็มักจะทำกันอยู่แล้วด้านศาสนาและก็มีการออกร้านขายของของแม่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งแฮมเมอร์เองก็จะไปออกร้านตรงนั้นด้วยนะครับ
ครับ ถูกครับ
คือการออกร้านเนี่ยก็คือเป็นทุนที่เราไปเอง
ถูกต้อง
เป็นทุนที่เราไปเองแล้วก็ทั้งหมดทั้งทั้งทั้งกำไรและทุนให้เขาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเต็มถนนเลยนะครับ
แต่เราเอารายได้ ทุนและกำไร ซึ่งอันนี้อย่างหนึ่งที่แฮมเมอร์ทำอยู่ตลอด
อืม
คุณวิชาจะทำอยู่ตรงนั้นผมทำหลายจุดนะครับเป็นหนองจอกมินบุรีและว่าแถวบ้านก็คือการเข้าไปออกร้านให้กับสถานที่ต่างๆนั้นเป็นทุนออกมาก็จะเป็นการศึกษาทางศาสนาบ้าง
ครับผม ครับผม
พัฒนามัสยิดบ้าง
ใช่
หรือว่ากุโบร์หรือสุสานบ้าง
ใช่ขึ้นอยู่ว่าที่นั่นจะทำอะไร
สิ่ง สิ่งเหล่านี้หลายๆคนทางอิสลามเขาทำได้เพราะว่าเขาสามารถที่จะลงทุน สามสี่ พันพอขายได้มาบางทีมัน เจ็ดแปดพันหรือเป็นหมื่นให้สุเหร่าไปหมด
ครับผม
แต่มันได้การร่วมมันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็รายได้ในครั้งนี้นะครับวันที่สามที่จะจัดกันเนี่ยก็คือก็จะเก็บไว้สำหรับเป็นกองทุนเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
ให้กับเยาวชนในด้านการศึกษาศาสนาทางด้านการศาสนาอิสลามเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในการที่ดูแลในเรื่องอื่นๆเพราะจริงๆแล้วในสังคมต่างๆเนี่ยในชุมชนต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นสุเหร่าไม่เป็นไรเนี่ยเป็นศูนย์รวมอันหนึ่งที่จะพยายามดูแล
ครับผม ถูกต้องครับ ทุกที่ ครับ
กันอยู่ในชุมชนและเป็นที่ที่จะผูกมัดคนในชุมชนให้อยู่ร่วมกัน
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นฝากกันไว้นะครับสำหรับที่มัสยิดพญาไทก็คือเพชรบุรีซอยเจ็ด
วันที่สามมีนาคมที่จะถึงเนี่ยครับ
ครับผมตั้งแต่เวลา เที่ยงเป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือสามทุ่ม
แวะไปนะฮะแวะไปเพราะว่าน่าจะ
มีอาหารการกินเยอะแยะมากเลยอ่ะ
อินชาอัลลอฮ์ครับหมายถึงก็ขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์นะครับเราอาจจะเจอกันที่นั่น
ใช่
นะครับเพราะว่ามันเป็นงานสุเหร่านั้นมีโอกาสเห็นพวกเราได้บ่อยครับ
ครับผม ใช่แล้วครับแล้วก็มีงานสุเหร่าตามที่ต่างๆที่เรายังต้องเดินทางไปกันอยู่ด้วยนะครับก็ที่ไหนที่เจอกันก็
ใช่ครับ
มาร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกันแล้วก็ขอบคุณครับกับที่เราไปในทุกที่แล้วก็ยังอบอุ่นในทุกๆที่เลย
ครับ จริงๆครับตรงนี้ไม่รู้จะว่ากันอย่างไรไปที่ไหนก็อบอุ่นคือมีความปลอดภัยมีความอบอุ่นมีความอิ่มหนำสำราญ
อืมยังอบอุ่นมากเลย ที่สำคัญเจอพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพันธมิตรเราเนี่ย
ครับ
จะต้องเข้ามาดูแลมาทักเราเป็นประจำทุกที่ด้วย
ดูเหมือนเป็นมารยาทซึ่งกันและกันนั่นแหละครับคือความรักอย่างพี่อย่างน้องมันเกิดขึ้นในสังคมของพวกเรา
อืม มันเป็นครอบครัวเลยอ่ะ
นะครับอยู่จังหวัดไหนเราเดินทางจากนี้ไปเขาก็รอเราต้อนรับเราคุ้มครองเราและนี่แหละครับต้องขอบคุณกันตรงนี้กับพี่น้องพันธมิตรทุกๆคนที่เราได้พบนะครับ
ใช่ ครับผม ครับผม ใช่แล้วครับตอนนี้เราไปชมไอ้ไปฟังกันในเรื่องของสมุนไพรก่อนวันนี้เราจะหยิบอะไรมานะครับ
สมุนไพรนะครับจริงๆแล้วเราก็พยายามนะฮะที่ว่าจะเอาสมุนไพรที่มันใกล้ตัวอย่างวันนี้ผมก็หยิบเรื่องของยี่หร่า
อืม ครับผม
ยี่หร่าเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่ง
ผักชียี่หร่าอะไรทุกคนจะรู้จัก
นะผักชียี่หร่าในคำกลอนต่างๆก็มียี่หร่าเนี่ยเป็นไม้พุ่มสูงประมาณ
ใช่
หนึ่งถึงสาม เมตร
ครับผม
จะบอกลักษณะของเขานะครับลำต้นและกิ่งอ่อนเนี่ยเขามีขน เมื่อแก่ก็มันจะเกลี้ยง โคนต้นเนี่ยมันจะแข็งใบเดียวเนี่ยออกตรงกันข้ามนะฮะตรงกันข้ามคือไม่ได้ออกเรียงกันอย่างนี้อยู่ตรงกันข้าม
อืม
อ่าเป็นรูปหอกแกมแกมรี รีรีก็ยาวๆหน่อยนะครับโคนใบสอบเนี่ยภาษาโบราณเนี่ยโคนใบสอบเดี๋ยวเราก็คงจะรู้ว่าคืออะไรขอบใบจัก
ครับผม อืม
โคนใบสอบ
สอบขอบใบจัก
ขอบใบจักเป็นฟันเลื่อยนะฮะ ก้านใบเนี่ยมันก็จริงๆแล้วโคนใบเนี่ยจะเรียบโดยเฉพาะนะฮะโดยเฉพาะ โคนใบเนี่ยจะเรียบมีขนละเอียดปกคลุมและหรือประปราย ในก้านเนี่ยนะฮะก้านก้านใบเนี่ยจะยาวแล้วก็มีจะยาวแล้วก็มี มีขนนะฮะมีขนขึ้นตามทั่ว ผนังใบของเขา
สรุปแล้วมันจะมีขนด้วย
ผมผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะใบเขามันเหมือนกับมะหยี่หน่อยๆนะครับ
ครับผม
มีขนขึ้นทั่วใบออกดอกเป็นช่อที่ปลายยอดและปลายกิ่งนะครับผลของเขาค่อนข้างจะกลม แล้วก็ เล็กกลมแล้วก็เล็กไม่ใหญ่นะมีรอยย่นตามผิวด้วย
ครับผม
มีกลิ่นหอมมากกว่าส่วนอื่นของต้น
อืม
คือมันใช้มันหอมทั้งต้นนะฮะแต่ว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันมันหอมมากกว่า
ใช่
ส่วนอื่นๆของต้นเนี่ยจะไม่หอมเท่าแล้วยังยังอ่อนอยู่เนี่ยนะฮะเวลาที่มันยังอ่อนๆจะเป็นสีเขียวแต่เวลาสุกแล้วจะเป็นสีน้ำตาลนี่คือบุคลิกของเขาเป็นไม้กลางแจ้งชอบแดดนะฮะอยู่กลางแจ้งและชอบมากเลยขึ้นตามที่รกร้างหรือตามข้างถนน
อืมคือไม่ต้องไปดูแลหรอก
เราไม่คิด เราไม่คิดเลยว่าไอ้ยี่หร่ามันอยู่ข้างถนนนะฮะแต่ถ้าจะปลูกไว้เพื่อเป็นยาเนี่ยเขาก็นิยมปลูกกันไว้
อืม ครับผม
นิยมปลูกเป็นพืชในครัวเรือนหรือสวนครัวด้วยนะครับ ขยายพันธุ์โดยใช้เพาะจากเมล็ดเจริญเติบโตในดินร่วนและมีความชื้นปานกลางสรรพคุณทางยาครับเขาบอกว่าส่วนของใบเนี่ยมีมีรสเผ็ดปร่า
ครับผม อืม
นะครับกลิ่นหอมแล้วก็แก้ปวดแก้อัมพาตแก้แผลในปากสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็ช่วยย่อยช่วยขับปัสสาวะ
อืม
ปวดท้องอาเจียนขับลมในลำไส้
ครับผม
ให้ผายผายลมนะครับ
ครับผม
และเรอ ขับลมทั่วสารพางกาย
อืม
ส่วนเมล็ดของเขานั้นก็มีรสเผ็ดปลาเช่นกันไอ้รสเผ็ดปลานี่ผมผมผมไม่ทราบนะว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ เขาก็บอกว่า สามารถที่จะเป็นยาระบายแก้บิดขับลมท้องอืดท้องเฟ้อขับเสมหะแก้นิ่วขับระดูนะครับไอ้ปวดตรงปลายประสาทก็ได้ด้วยสำหรับเมล็ดเขาเนี่ยนะครับปวดหัวก็ได้นะฮะแล้วก็ทั้งต้นเลยเอาเป็นว่าทั้งต้นเลยก็รวมกันแล้วจะมีรสเผ็ดปลา
ครับผม อืม
นะครับปลานะฮะ <laughs> ปลาแล้วก็หอมด้วยจะต้องหอมเพราะยี่หร่าเป็นเป็นหอมอ่ะ
ใช่
แก้พิษตาลซาง
อืม
ซางก็คงจะรู้นะฮะตาลซางแก้นอนสะดุ้งผวานะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนผลสุกของเขาเนี่ยรสเผ็ดปลาหอมเหมือนกัน
อืม
ขับลมครับแต่งกลิ่นอาหารให้หอมเช่น
คือเผ็ดซ่า
ครับเช่นขนมปังขนมเค้กและอาหารอื่นๆใช้เป็นเครื่องเทศโดยทั่วไป
ๆครับผม
มีชื่อเรียกกันอย่างนี้นะครับทางเชียงใหม่เขาจะเรียกว่าจันหอมกับเนียม
อืม
ส่วนแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาจะเรียกว่าจันขี้ไก่กับเนียมต้น
อืม
นะฮะกะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอนเนี่ยแม่ฮ่องสอนนี่มีเส้นเนี่ย
ครับผม
อ่านบ่อยเลยนะ แม่ฮ่องสอนนั้นกะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอนเรียกว่าสลีดีส่วนภาคกลางภาคกลางเรียกยี่ราโหระพาช้างหรือโหระพาช้างกรุงเทพครับเขาเรียก
ครับผม กะเพรายวน
มันแปลกกว่าเขาอ่ะ
ครับผม
กะเพรายวน
เป็นของยวนไปซะแล้ว
นั่นนะฮะทั้งทั้งที่มัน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 เป็นยี่หร่า
มันยี่หร่าไทยเนี่ยหรอครับ
ครับเหมือนยี่หร่าไทย
ครับผม
อ่าตอนนั้น
อ่าตอนนี้ไปอ่าเวลาละหมาดล่วงครับ
โทษนะฮะ
<laughs> จริงๆแล้ว
ตอนนี้มาถึงเวลาละหมาด
พูดถึงสมุนไพรเนี่ยนะครับสมุนไพรที่เราอ่านมากันเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นปีๆแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นปีๆแล้วเพราะฉะนั้นนั่นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะแล้วนะครับหลายๆอย่างแล้วแล้วก็โลกปัจจุบันอย่างที่เราพยายามบอกว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวเราจะพยายามนะครับจะพยายามที่แบบว่าเราไม่ต้องมานั่งอ่านทีละอย่างแล้วเพราะคนไม่ยอมทำแบบนี้แล้วไง
เยอะฮะ ครับ ถูกต้องครับ
เขาไม่เอาไม่เอาอย่างที่เราบอกเนี่ยเอาไม่ไปทำอย่างนี้ไม่ทำแล้วต่อไปเดี๋ยวเราต้องต้องไปรวบรวมแล้วเดี๋ยวนี้เขาทำอะไรที่มันเป็นสูตรสำเร็จมาแล้วเราบอกเอออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ดีอันนี้ช่วยอะไรอันนี้ช่วยอะไร
อันนี้นะอันนี้นะอ่า คือเราไปวิเคราะห์ซะว่าไอ้กระเทียมนะมันอย่างนี้นะไอ้หัวหอมนะมันอย่างนี้นะพริกเนี่ยนะอย่างนี้นะถ้ามาใส่แคปซูลแล้วทุกอย่างนี่กินได้หมดเลย
เออ อืมอืม อ่า
แล้วมีประโยชน์หมดเลยคุณเชื่อไหม
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะเอาพวกยาสมุนไพรที่หมอหมอก็เอามาใช้กันแล้วมาบอกมาวิเคราะห์ว่าเออแล้วบางอันไหนที่เราไปเจอแล้วเรากินแล้วมันมีผลอะไรเราก็จะมาบอก
ครับ นั่นแหละเอามาพูดกัน เออแล้วเราก็จะบอกด้วยว่าปริมาณมันอย่างนี้ให้ความรู้เพิ่มเติมเพราะอ่านสมุนไพรมันจนหลายเล่มแล้วฮะมันมันหมดแล้วครับ
เออ หมดแล้วมันมันขาดเปื่อยไปหมดแล้ว
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่หมดครับคือเวลาละหมาดนะครับ
ละหมาด ครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจากเอกองค์อัลลอฮ์จงมีแด่ทุกๆท่านนะครับเวลาละหมาดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนรอบิอุลอาวานฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ครับซุโบฮ์นะฮะในยามเช้ามืดเวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ยุฮารีครับ เวลาเที่ยงเที่ยงวันนะฮะสิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีอัสรีหรือว่าอัสรนะครับในเวลาบ่ายสามโมงห้าสิบสามนาทีมักริบครับเวลาพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ามิดดวง
ครับผม
พรุ่งนี้ตรงกับเวลาหกโมงเย็นยี่สิบสี่นาทีและอิสาครับในเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีส่วนซุรุกครับเวลาพระอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้าในยามเช้าวันพรุ่งนี้ตรงกับหกโมงเช้าสามสิบเก้านาทีครับนี่เป็นรายงานจากคุยข่าวเล่าเพลง
ครับผม ใช่แล้วครับ
สำหรับการละหมาดห้าเวลาในวันจันทร์
ครับผม
พรุ่งนี้ครับ
ครับผมและเมื่อพูดถึงเวลาละหมาดแล้วก็ฝากงานกันสักหน่อยนะครับวัน
ครับ
ก็ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ
ครับ
วันพุธที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีแฮมเมอร์จะไปทำการแสดงนะครับที่เป็นมัสยิดนะครับ
ครับผม
มัสยิดที่ทุ่งท่าแล้งก็คืออำเภอบ้านแหลมครับจังหวัดเพชรบุรีครับประมาณสามทุ่มตรงนะครับที่
บ้านแหลมเพชรบุรี วันที่เท่าไหร่นะ
อบตอบตท่าแล้งนะครับวันที่ ยี่สิบสอง ครับวันพุธพุธที่ยี่สิบสองนี้
ยี่สิบสองที่จะถึงนี่นะครับ
ครับผม
ครับ
อย่าลืมนะครับแฮมเมอร์จะไปทำการแสดงเวลาสามทุ่มครับ
สามทุ่มตรง
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ไปช่วยนะครับอย่างที่เราบอกละเป็นงานที่เกี่ยวกับสุเหร่าอีกแล้วครับ
และญาติพี่น้องที่อยู่ตรงนั้นสบายใจได้ครับเพราะแฮมเมอร์ไปแน่นอนครับยืนยันณตรงนี้
แล้วก็ไปกันเต็มวงตลอดนะครับ
ครับ
เมื่อล่าสุดที่ไปเล่นมาก็เป็นงานพวกคาวบอยนะ
ครับ
มันก็ไปกันเต็มวงมาก็อบอุ่นดีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพชรบุรีเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะไปบ่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่มีเห็นมันจะมีเต็มแก่งกระจานมีอะไรอีกนะครับแต่จริงๆแล้ว
ครับ
พี่น้องแถวนั้นน่ะเราคุ้นเคยมานานแล้วด้วย
แฟนแฮมเมอร์อยู่แถวนั้นเยอะแล้วก็หลายอำเภอหลายตำบลแถวนั้นนั้นยังให้การต้อนรับอยู่จนวันนี้
นานแล้วด้วย ครับผม อืม
รุ่นแม่รุ่นพ่อมาถึงรุ่นลูกที่มันน่าภูมิใจคือลูกๆของเขาบอกว่าเนี่ยคือค่านิยมหรือแฟนนิยมของพ่อแม่เขา
อืม
และหนูล่ะแต่วันนี้หนูนิยมเลยเท่ากับพ่อแม่เลยเพราะว่ามากอดเราถ่ายรูปแบบสนิทสนมและก็ให้ค่านิยมกับพวกเราว่าเป็นคนในยุคสมัย
ใช่
ตรงนี้สำคัญมากครับ
ครับผม เอาละครับก็มาถึงช่วงท้ายรายการนะครับวันนี้ก็จะมีอะไรที่มีความสุขก็เอาเก็บไปครับ
อ่าฮะ เจ็บไปสิครับ
อะไรที่มันรู้สึกว่าไม่มีความสุขก็ทิ้งมันไปบ้าง
ไอ้กระตุกกระแตกกระต๊อกก็ไม่น่าฟังก็ประทานโทษครับ
ลืมๆมันไป แล้วค่อยไปแก้ไขเอาครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้มาทุกๆวันนี้ก็คือเราให้อะไรที่แต่ละเรื่องเนี่ยบางบางเรื่องนี้มันมีประโยชน์กับท่านนั้นบางเรื่องนี้มันมีประโยชน์กับคนกลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นประโยชน์กับท่านเอาไปเถอะครับ
ถูกต้อง ครับผม
ผมเพราะเราก็อยากจะทำรายการแล้วก็ให้มันมีประโยชน์ต่อท่านนอกจากฟังเพลงแล้วเนี่ยแม้กระทั่งฟังเพลงเนี่ย คิดตามไปด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดคิดตามเพลงแล้วก็ตามเนื้อหาที่เราบอกเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้คุณไปทำอะไรต่อเนื่องและต่อยอดไปได้ดีๆ
แต่เขาบอกว่า เวลาดูพวกคุณเสร็จแล้วพอนอนหลับไปแล้วมันเห็นแต่หน้าพวกคุณนะสิ
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าเพลงของเรากำลังอยู่ในโสตประสาทของ ทุกๆท่านครับ
ครับผม
เราเราจึงเข้าไปปรากฏอยู่ในสมองของท่าน
ใช่
เพราะว่าความมหัศจรรย์ของจอสี่เหลี่ยม เอ เอส ที วี อันนี้แหละครับ
ครับผมวันนี้เราคง ล่ำลากันนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้
ครับ
ด้วยเพลงผีเสื้อและดอกไม้ครับเพราะที่ที่หยิบเพลงนี้มาร้องเนี่ยก็อยากจะนึกถึงภาคใต้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพลงนี้จะเป็นเพลงซึ่งเราจะบอกว่ามันเป็นวิถีชีวิต
ครับ ถูกต้องครับ
ปล่อยให้วิถีชีวิตนั้นดำเนินไปด้วยธรรมชาติ พระเจ้าสร้างมาให้ทุกศาสนานั้นมีแต่ความสุขนะครับ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคนทำตามคำลองของศาสนาทุกคนแล้วผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุข
ครับ ผีเสื้อและดอกไม้ช่างสดใส ดูงามตา ผีเสื้อร่อนบินทลา ท่วงท่าอิสระเสรี ดอกไม้ก็แกว่งไกว เคลื่อนไหว ทุกวันวี บานเบ่ง ช่างหลากสี พี่เสื้อปรี เขาชื่นชม ดังฝันเจ้าเด็กน้อยช่างสดใส ช่างงดงาม มากมายด้วยสีสันเคยเติมควัน ในแววตา วิ่งไล่และไขว่คว้า ให้ได้มา สมดังฝัน ผีเสื้อและดอกไม้เติบใหญ่เจ้าจะได้รับรู้ภาพฝันที่วาดสวยรู้ไม่ได้อยู่ในความจริง